ขึ้นไปโดยการขอของพระมหากษัตริย์
และเมื่อท่านประธานลงนามถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติเสร็จ สิ้นนะครับ เดี๋ยวขอแจ้งถึง เว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับและนี่ก็คือการแสดง
สำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลา จัดงานในวันนี้ขึ้น การจัดงานมีด้วยกัน2วันคือวันนี้คือวันพฤหัสที่ 27 แล้วก็วันพรุ่งนี้คือวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน ประการที่ 1 เพื่อเป็นการผู้ที่สนใจ ที่ต้องการหางานทำนะคะหรือผู้ที่ยัง management ตลาดแรงงานคือในส่วนที่ demand แล้วก็ supply ก็คือน้องๆทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นน้องๆตั้งแต่ ซึ่ง เป็นจิตอาสานะคะเป็นการเรียนรู้ของการนี้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แสดงว่าเป็น ความตื่นตัวจังหวัดสงขลาประจำปี 2562 ในวันนี้ยังไงก็ตามอยากจะกราบเรียนว่าวัตถุประสงค์ทั้งพระราชดำริและแรงงานไทยใหม่ที่ตลาดแรงงานต้องการนี้เป็นกิจกรรมทั้งหมดสินค้ากลุ่มโอท็อปกลุ่มผู้รับการทำที่บ้านกลุ่มผู้พิการผู้สูงอายุแล้วก็สาธิตการประกอบอาชีพ 30 อาชีพเมื่อสักครู่นี้นะคะกิจกรรมที่ 5 เป็นกิจกรรมของรวมซึ่งจริงๆแล้วที่เราจัดงานทั้งหมดในทั้งปวงนี้ก็คือว่าเพื่อที่ต้องการมีงานทำมีรายได้นะคะ มีความมั่นคงยั่งยืนนะคะ ในโอกาสนี้ดิฉัน
ยังเข้าใจไม่ ร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลา ในการจัดงานนั้นในการจัดงานครั้งนี้นะครับมหาลัยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งในการจัดงานครั้งนี้ ถือเป็นภารกิจสำคัญยิ่งที่พวกสำหรับกิจกรรม ในงานทุกส่วนนับ
สินอวยอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวรายงานครับผม
โอกาสนี้ผมในนามมหาลัยทักษิณขอต้อนรับทุกท่าน
คณาจารย์มหาวิทยาลัยทักษิณนะครับ แล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทั้งในสังกัด วันนี้ผมก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มา ในแรงงานเองเนี่ยมีภารกิจนอกจากจะมีการหางานให้นักเรียนทำนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เรามีเรื่องเราจะมีทั้งลำไทยไทยกัน 1.0 มีทั้งฝึกอาชีพเบื้องต้นเนี่ยเรายังมีภารกิจของ หน่วยงานถึงเรื่องของระบบประกันสังคมซึ่งประเทศไทยก็มีความเจริญก้าวหน้าไม่แพ้กัน
ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับและพิธีเปิดปาริชาติมหาวิทยาลัยทักษิณอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา2 วันด้วยกันนะครับก็คือวันที่ 27 วันนี้และวันที่ 28 คือวันพรุ่งนี้การเสวนาในหัวข้อแนวทางการรวมถึง หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานด้วยนะครับผ่านจอมอนิเตอร์นะครับก็จะเห็นท่านประธานในพิธีรวมถึงท่าน อธิบดีกรมการจัดหางานและท่านผู้บริหารได้เดินชมนะครับแล้วก็สอบถามก็จะมีเจ้าหน้าที่
ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็ยังใช้กำลังคนของ
นะครับ เราต้องให้ได้1 กิโลนะครับ ทีนี้น้ำมะพร้าวเอามาทำอะไรครับ เราต้องเอามาต้มนะครับ เอา ก่อนต้มนะครับ เราต้องใช้ใบเตยหอม